วันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีข่าวอะไรสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงการประท้วงการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ พ่อหนุ่มผิวสีที่ถูกตำรวจ สี่ คนรุมทำร้ายก่อนฆ่าไป งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐต่างๆ หรือเรียกได้ว่าจังหวัดอะอะถ้าจะเทียบกันนะ มันเหมือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดในอเมริกาเนี่ยเขาประท้วงกันเรื่องนี้ที่ทุกคนเห็นว่าออกมาเผาร้านเผาบ้านเผาเมือง ซึ่งก็มีผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาอาศัยช่วงชุลมุนมากมายเลย งานนี้ก็ทำให้แรปเปอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเลิกซ่าหายซ่ากัน แล้วก็ค่ายเพลงหลายๆค่ายครับ ยุติการปล่อยเพลงเพื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงและไว้อาลัยจอร์จฟลอยด์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ก็ทำให้อาจจะไม่ค่อยได้มีข่าวมีเรื่องอะไรให้เราเนี่ยได้มาติดตามกันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้เราเนี่ยทำข่าวตามข่าวข่าวไหน ที่ในอดีตเนี่ยเคยมีมาแล้ว หรือว่าประวัติของใครในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้นะ เพราะระหว่างนี้แหละเราก็คงจะต้องหาคอนเทนต์ทำกันไปก่อน แต่ว่าฮะในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆ สืบต่อมาจากคลิปต่างๆก่อนหน้านี้ฮะมาถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Yk Osiris ที่ไปท้าต่อยกับ Lil Uzi Vert แล้วก็ต่อยกับ Blueface ไปก่อนหน้านั้น นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการปล่อยตัวของ Kodak Black ฮะที่ประกาศวันจะปล่อยตัวมาแล้วอ่านอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Blueface และดราม่าของเขา Blueface โดนด่ายับเลย แล้วก็คลิปหลุดฮะสุดท้ายเป็นคลิปหลุดของ Cuban Doll Cuban Doll กับ Tadoe โอ้ยงานนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันชัวร์ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าล่าสุดฮะ Kodak Black ของเราเหมือนจะยื่นฟ้องกับทางรัฐและอัยการนะฮะที่ทำให้เขาเนี่ยติดคุกไปเพราะอะไรบางอย่าง ซึ่งทางด้านของเอกสารเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราได้รับเอกสารออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะมาบอกให้ฟังอีกที แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่ Kodak Black จะออกมายื่นใบฟ้องกลับให้กับอัยการนะฮะมีข่าวออกมาบอกว่า Kodak Black เนี่ยจะได้ทำการปล่อยตัวออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมาต่อกับ House Arrest ต่ออีกปีหนึ่งนะ เหมือนกับ หกเก้า ของเรานั่นแหละ แต่ทีนี้เนี่ยก็เพราะเหตุการณ์อะไรบางอย่าง นั่นเองฮะก็เลยเกิดการฟ้องกลับเกิดขึ้น แล้วเราก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะกับข่าวนี้ รอดูที่ Channel กด sub ไว้ได้เลย ถ้าใครยังไม่ได้กด sub ไปที่ข่าวต่อไปกันก่อนดีกว่าฮะหลังจากที่เรารู้กันแล้วว่า Kodak Black นะจะกลับมาในปีหน้า งานนี้ฮะ เรื่องราวการต่อยมวยของ YK Osiris กับทุกคนในวงการ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรทำเพลงก็ปล่อยได้วิวน้อยเหลือเกิน ยอดอัลบั้มของแต่ละคนเนี่ย เรียกได้ว่าหมื่นกว่า ในอาทิตย์แรกต่ำมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับแรปเปอร์ดังๆคนอื่น เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเขาคงไม่มีอะไรทำกันจริงๆ เพื่อจะหาเงินแล้วแหละ งานนี้ก็เอาเงินที่เหลืออยู่มาพนันกันใครต่อยชนะก็ได้ไปสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาได้ยังไงเนี่ย เราขอให้ไปติดตามกับคลิป YK Osiris ปะทะกับทุกคนในคลิปที่แล้วที่เราลงไปแล้วนะ แต่งานนี้ฮะมาต่อกันเพราะว่า Blueface Blueface ของเราเหมือนจะอยากร่วมแจมกับศึกนี้ Blueface ก็เลยได้ไปต่อยกับ YK Osiris ฮะแล้วก็เป็นคลิปที่เรา
Okay. Oh, uh-oh, Cyrus. Uh-oh. <laughs> Blue said he ain't going for that.
Wait, all right.
Keep your hands up. Keep your hands up. Move around. Move around. Move around.
ในคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูไปฮะ YK Osiris ก็จะทำท่าเหมือนเขาเนี่ยจะต่อยมวยเป็นแต่เชิงมวยก็ดูจะมั่วๆซั่วๆยังไงก็ไม่รู้ ส่วน Blueface ของเราฮะทำหน้ามองเหมือนเอ๊ะไอ้นี่มันอะไรของมันวะ Blueface เนี่ยไม่ได้ใช้ เชิงอะไรทั้งนั้นเลย คือเรียกได้ว่ามวย street ล้วนๆ อาศัยช่วงที่ YK Osiris กำลังเผลอนะฮะแล้วก็นั่นแหละเข้าไปบับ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 ว่ายน้ำใส่ งานนี้เรียกได้ว่ามวย street ปะทะกับมวยอยากจะเป็นมวยอ่ะทุกคนคิดว่าใครชนะสำหรับ Blueface กับ YK Osiris ก็พิมพ์ไว้ได้นะ แต่ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมฮะ ว่าตอนหลัง YK Osiris เนี่ยมันดูเห่อๆยังไงก็ไม่รู้ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ไปต่อยกับคนนู้นคนนี้คนนั้น เขาเริ่มออกไลฟ์ออกอะไรพูดแบบมั่นใจในตัวเองมาก อยากเจอคนต่อยด้วย นู่นนี่นี่นั่นมีแต่คนด่าเขาแต่ก็ไม่มีใครกล้า ไม่ว่าจะว่า Trippie Redd หรือใครก็ตามฮะและเหมือนคนคนหนึ่งจะไม่พอใจและสำหรับเรื่องนี้คนคนนั้นก็คือ Lil Uzi Vert นั่นเอง Lil Uzi Vert ฮะได้ถ่ายรูปลง story ของเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะหยุดมึงเอง YK Osiris อ่างานนี้ YK Osiris ก็ได้ออกมาปากดีอีกแล้ว บอกว่าอุ้ยนู่นนี่นี่นั่นพร้อมกับว่าเรามาต่อยกันเลยดีกว่า นัดวันต่อยฮะ โดยที่อูซี่ไม่ได้ตอบอะไรเลย ตอบคืออูซี่ไม่ได้ตอบตกลงอะไรเลย ว่ากูจะไปด้วยในวันนั้น และพอถึงวันฮะ YK Osiris ไปถึงที่ Lil Uzi ไม่ไป YK Osiris ของเราก็ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดด่าอูซี่ว่าพวกมึงมันตุ๊ด นอกจากนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเขาก็ยังลง story อีก บอกว่าโอ๊ยพวกแรปเปอร์พวกนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วอ่อนจริงๆเนี่ยมีใครเนี่ยที่จะกล้าต่อยกับเขาจริงๆไหมพร้อมเพิ่มวงพนันไป ใครที่จะต่อยกับเขามาพนันกันเจ็ดล้านห้าแสนบาท ใครชนะเอาเงินไปบริจาคให้หมด อ่ากล้าหรือเปล่าอะไรของมันก็ไม่รู้ฮะทำไมไม่ไปมุ่งหน้าทำเพลงก็ไม่แน่ใจนะฮะสำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยดีกว่า เรื่องต่อไปเป็นเรื่องสั้นๆ ที่เราก็ไม่สามารถเอาคลิปมาลงให้ได้อีกแล้วฮะเพราะว่าทาง Cuban Doll แรปเปอร์สาวของเรา Cuban Doll เนี่ยซ่ามากเลยนะ เราเคยทำข่าวไว้เยอะแยะแล้วสามารถ search ใน YouTube ได้เลยว่า Cuban Doll WARPGVNG ก็จะเจอเรียกได้ว่าประวัติของเขามากมาย เธอเนี่ยเป็นแรปเปอร์เป็นแฟนเก่าของ Tadoe เจ้าพ่อเพื่อนของ Chief Keef รุ่นน้องของ Chief Keef เป็นหนึ่งในลัทธิซาตานแห่ง Chiraq หรือชิคาโกฮะ แก๊ง สามร้อย โอ ที เอฟ Glo Gang ของ Chief Keef นั่นเอง Tadoe เนี่ยเคยคบอยู่กับ Cuban Doll ฮะ และเหมือนกับว่าล่าสุดเนี่ย Cuban Doll เนี่ยจะไปมีเรื่องกับแฟนสาวของ Money Bag Yo Money Bag Yo นั่นเองฮะ อ่ะ งานนี้แฟนสาวของ Money Bag Yo ก็เลยปล่อยคลิปหลุดที่ Tadoe กับ Cuban Doll เนี่ยมีอะไรกัน ลงไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลย โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดน่าสงสารมากครับ Cuban Doll ออกมาโพสต์ขอโทษขอโพยครอบครัวกันใหญ่ พร้อมทั้งบอกว่างานนี้จะมีการแก้แค้นแน่นอน คือตอนแรกเนี่ยทุกคนก็งงกันว่า Cuban Doll เนี่ยไปมีอะไรกับใคร เพราะรูปเนี่ยมันดูเก่ามากแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเธอน่าจะคบกับ Tadoe อยู่แล้วผู้ชายคนนั้นใช่ Tadoe หรือเปล่า เธอก็ได้ออกมาบอกว่านั่นน่ะเป็น Tadoe จริงๆ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าคลิปหลุดแล้วก็ข่าวเสียหายหายของแรปเปอร์เนี่ยถูกขุดคุยกันมาอย่างมากมาย เพราะว่าอ่าทุกคนเนี่ยน่าจะอยู่บ้านกันมากเกินไปฮะแล้วไม่มีเวลาขุดคุยประวัติของแรปเปอร์หรือคนที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยมาก เรื่องพวกนี้ก็เลยเกิดขึ้น แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับ Blueface ฮะ Blueface เนี่ยได้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ไลฟ์สด และได้พูดกับพนักงานแคชเชียร์ฮะว่าเออ ผมขอส่วนลดคนดำหน่อยได้ไหม ขอส่วนลดจอร์จฟลอยด์อ่ะ ส่วนลด Black Lives Matter ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันพร้อมกับขำ
Hey, cuz, y'all tell them to give me that George Floyd discount. Uh, I need that uh that Black Lives Matter discount. That uh, <laughs> need that.
งานนี้บอกได้เลยว่าจบสิ้นเลย Blueface แม่งโดนถล่มยับ คือมันเข้าใจฮะว่ามันเป็นมุกตลกเฉยๆว่ามันเป็นโจ๊ก แต่มันเป็น bad joke มันอยู่ผิดที่ผิดเวลาผิดผิดไปหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าอัลบั้ม Blueface ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย อาทิตย์แรกก็ขายไปได้แค่ไม่ถึงหมื่นแปดอะเอาเอา Blueface ฮะ อย่างนี้คือสิ่งที่เรียกว่า fell off ฮะ เออเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษวันละคำ fell off เนี่ยแปลว่าแรปเปอร์ที่ออกมาอัลบั้มเดียวเพลงเดียวดัง แล้วอยู่ดีๆ ก็หลังจากนั้นออกก็ตกไปเลย ไม่เคยขึ้นมาได้อีกเลย เขาก็เรียกว่า fell off หรือตกลงไปนั่นเองฮะอ่ะวันนี้ก็จบแล้วนะกับข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เรารวมๆกันมา เพื่อนๆรู้สึกยังไงฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย และใครยังไม่ได้กด sub กดไลค์กดแชร์ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงๆ peace.